สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เนี่ยก้าวไปกับเมี่ยวก็มาบุกอินเดียนะครับถึงอินเดียแล้วนะครับวันนี้ก็เลยมารีวิวนะฮะที่ เราที่สนามบินเดลีนะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่ Encalm Privé นะครับก็เป็นเล้าขนาดใหญ่ในสนามบินที่เดลีเลยนะครับก็เล้านี้นะครับจะหลังจากที่เราผ่านตมเข้ามาใช่ไหมครับก็เดินไปประมาณสักแถวแถว gate ที่จะไปเบอร์หนึ่งถึงยี่สิบหกนะครับขึ้นจะมีลิฟต์ขึ้นมาที่ชั้นสามนะเราก็จะเจอกับ Encalm Privé Lounge เลยค่ะเล้าแห่งนี้เนี่ย บอกได้เลยว่าเป็นเล้าขนาดใหญ่แบบ จัดเต็มเรื่องอาหารจริงๆนะครับ ก็มีครบทุกอย่างครับแล้วก็สำหรับ สายดื่มนะฮะน่าจะชอบมากๆเพราะว่าตรงกลางเนี่ยจะเป็นแบบเป็นเคาน์เตอร์บาร์ขนาดใหญ่เลยนะฮะมีเจ้าหน้าที่คอยชงพวกไวน์นะครับแชมเปญวิสกี้เครื่องดื่ม soft drink รวมถึงแม้กระทั่งมีพวกเมนูปั่นต่างๆนะครับก็ครบนะครับ ส่วนเรื่องอาหารนะครับก็บอกได้เลยว่าจัดเต็มเช่นกันนะครับก็ส่วนใหญ่นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นอาหารอินเดียนะครับแล้วก็จะมีอาหารทางยุโรปมีชีสมีพาสต้าพิซซ่าครบเหมือนกันนะฮะเราสามารถที่จะสั่งเมนูทำแบบร้อนๆเชฟทำให้กันได้นะฮะนี่เราก็แค่แจ้งเบอร์โต๊ะเท่านั้นนะตอนนี้ยังผมนั่งอยู่ที่โต๊ะ เอ สาม นะเราก็สั่งกับพนักงานนะว่าเรานั่ง เอ สาม นี่อย่างเช่นในนี้ผมสั่งพิซซ่าพิซซ่ามานะครับแล้วก็อันนี้จะคล้ายๆกับแพนเค้กอินเดียนะฮะเราก็สั่งปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมาเสิร์ฟให้เราถึงที่โต๊ะเลยนะครับก็เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูรายการอาหารกันว่ารายอาหารเนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะเผื่อจะได้เป็นไอเดียให้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มาใช้บริการเราที่เดลีนะครับโอเคครับไปครับเดี๋ยวไปกับผมกัน ด้านในเล้านะฮะบรรยากาศนี่อย่างกับผมทานบุฟเฟ่ที่โรงแรมเลยครับ เพื่อนๆดูสิครับนี่ใหญ่โตมโหฬารจริงนะฮะตอนแรกเข้ามานึกว่า บุฟเฟ่โรงแรมจริงๆนะครับก็คล้ายๆเลยแบบเมนูอาหารแบบหลากหลายแล้วก็เยอะมากๆนะครับแล้วก็นี้ครับพี่อันนี้แล้วก็อันนี้ครับนี่ น้ำดื่มจากเทือกเขาหิมาลัยเลยนะครับเป็น sparkling นะครับอืมน่าดื่มนะเดี๋ยวลองดื่มดูก่อนรสชาติเป็นไงบ้าง อือหือ เออมันมีกลิ่นแปลกๆนะ บอกไม่ถูกว่ามันคือกลิ่นอะไรอะแต่รู้ว่ามันมีกลิ่นแปลกๆเรามาดูชาอินเดียกันนะครับว่ามีอะไรบ้างครับ นี่ก็เป็น black tea นะครับ เอออันนี้ก็เป็น black tea เหมือนกัน ชาอินเดียนี่มาอินเดียต้องทานชาอินเดียและ green tea นะครับ อืมเมนูแบบชานี่แบบเป็นชาออร์แกนิกด้วยนะครับเขาจัดมาแบบเต็มๆเป็นถาดแบบนี้เลยครับส่วนสายกาแฟก็มีครับตามนี้เลยนะครับ เอสเปรสโซ่ black coffee คาปูลาเต้นะครับ
คือตรงเนี้ยคิดว่ามันใหญ่และคิดว่านี่คือจุดจบของเราที่นี่ไม่ไม่ใช่ ไอ้ที่ทุกคนเห็นข้างหลังเนี่ย อี hallway ใหญ่ๆเนี่ยนะ Impact Arena เนี่ยคือแค่อาหารเว้ยแก ออกไปทางนู้นนะมันมันมันไม่ได้มีแค่อาหารอย่างที่พี่ก้าวเข้าใจนะคะสลีลาไปไปสัมผัสมาแล้วเธอมันมีสปา มันมีฟิตเนส มันมีแม้กระทั่งยิม มันมีแม้กระทั่งแบบ sleeping pod อะอะไรอีกอะ working center computer printer library มีแม้กระทั่ง gaming center แก ต้องเดินไปทางนี้ ดูสภาพสรีระด้วย เธอถ่ายอะไร ดูดิ มีห้อง cigar อะ nap room private dining room gaming zone แก คืออะไรก่อนนี่อะขอเริ่มห้องแรกด้วย library สวัสดีนี่คือ มีคอมพิวเตอร์มีปรินเตอร์ให้ด้วยจ้ะ อยากได้ Wi-Fi สแกนพาสปอร์ตเลยนะจ๊ะ ได้โค้ดมาเข้าจากเล่นเน็ตแชมเดี๋ยวยังไม่หมด นี่แค่ห้องนั่ง คือประเทศที่ประชากรอันดับสองของโลก มันเล้ามันต้องไม่ธรรมดาแก Wellness Zone จ้ะสปา ยิม shower nap room กับ sleeping pod ไม่เหมือนกัน Private Meeting Room ห้อง cigar และห้องเกม Fresh Juice Counter in the Wellness Zone มีสปา เพราะฉะนั้นมันจะเป็นเลาจน์เหมือนกันไม่ได้ เธออย่าดูถูก พี่คนนี้ที่มีประชากรเป็นอันดับสองของโลก มันไม่ธรรมดาแกในนั้นคือ spa zone และตรงนี้คือยิมนะคะ ยิม เมื่อกี้มีคนแบบ วิ่งอยู่ นี่ไหนมาดูดิ โอ้โห อะไรเนี่ย เฮ้ย มันมีเจอห้องปั๊มนมเดี๋ยวมันมีจะต้องใช้ห้องปั๊มนมอะ nursing room แล้วก็มี sleeping pods นะคะ เออ มีห้องนอนเนี่ยเธอ มัน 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 มันไม่ใช่แค่แบบกะโหลกกะลาแบบเอนเบาะนอน มันเป็น pod นอนนะจ๊ะ มีคนนอนอยู่เขียน do not disturb จ้ะ อันนี้หรือว่าคุณอยากจะ private dining กันมาเป็นกรุ๊ปนะจ๊ะ ห้อง meeting อะไรอย่างนี้ได้ๆด้านในเป็นห้อง cigar และ gaming เฮ้ย มันไม่ได้ใหญ่ธรรมดานะ คือแบบบริเวณนี้นะคะ เป็นบริเวณที่เหมือนกับว่าถ้าคุณอยากเปิดกระเป๋านะจ๊ะ ก็มาเปิดตรงนี้ได้จ้า มีมุมโดยเฉพาะมีโต๊ะให้เสร็จสรรพอลังปะ ไม่เคยเห็นเราที่ไหนอลังการขนาดนี้พูดจริง
ตอนแรกก็คิดว่าแค่เรื่องอาหารการกินเนี่ยก็ดีสุดยอดแล้วนะครับ แต่ที่ไหนได้เมี่ยวแอบมาเห็นโซนด้านหลังมันใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้นะครับ ก็ไปมาก็หลายที่นะครับ แต่ผมคิดว่าไปมาก็หลายที่นะครับ ก็ที่เราที่เดลีนะครับประเทศอินเดียนี่โหบอกเลยว่าไม่แพ้ใครที่ไหนในโลกจริงๆนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะจะเป็นคลิปที่มีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่สนใจมาใช้เราที่เดลีประเทศอินเดียนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับด้วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราทั้งสองคนด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย